สวัสดีครับผู้ชมทุกคนกลับมาด้วย Sonic นะครับ เครื่อง Sonic ตัวนี้รุ่นสตาร์ทมือนะครับ ลูก หกสิบเอ็ด มิลนะครับ อืม คือว่าวิธีการดู mark นะครับ มันมีอยู่ สาม สามรูปแบบนะครับ คือว่าข้อแรกตอนที่ว่าใส่เสื้อสูบนะครับ คือว่าเราเอาขึ้นมาให้สุดนะครับ สุดสุดใต้บนสุดนะครับ แล้วก็เสร็จ แล้วก็ตัวปิดจานไฟล้อมแม่เหล็กนะครับ คือว่าเราก็เจาะรูเอาน็อตสกรูจับไว้นะครับ คือไม่ให้มันขัดเคลื่อนไปไหนนะครับ อืม ข้อที่สองคือว่าเราเอาตัวทีเบอร์เอาบล็อกเบอร์สิบเจ็ดนะครับ แล้วก็ดู mark ตรงนี้นะครับตั้งแนวให้มันตรงนะครับ แบบนี้นะครับ แล้วก็เราต้องคลายตัวกดโซ่นะครับ ดึงขึ้นไว้ก่อนนะครับ แล้วก็ลองหมุนดูนะครับ น็อตเบอร์แปดเดี๋ยวค่อยมาล็อกนะครับ แล้วก็ตั้งวาล์วนะครับ ตั้งวาล์วอันนี้คร่าวๆนะครับอ่าเดี๋ยวข้อข้อข้อที่สามนะครับ อยากรู้ว่าศูนย์ตายบนอยู่จุดไหนนะครับ ข้อแรกเราต้องหาไขควงอันยาวก็ได้
ไม่ครับแต่ปลาไม่ใช่
เหล็กอันยาวนะครับ แล้วก็เบอร์สิบเจ็ดแล้วก็ล้อแม่เหล็กจานไฟตรงนี้นะครับ แล้วก็หมุนดูนะครับ แบบไหนเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ คุณหาไขควงอันยาวมา แล้วก็ทิ่มลงไปที่รูหัวเทียนนะครับ แล้วก็ว่ามันสุนใต้บนไหมสุนใต้ล่าง เดี๋ยวมันสับสนนะครับ เพราะอะไรไอ้นี่คือว่าสาธิตให้เพื่อนๆดูนะครับอ่าไอ้แคมนี้นะ มันมีรอยเชื่อมอยู่นะครับ มันโมดิฟายมาแล้วนะครับ คลิปนี้ คือว่าผมก็ไม่อยากให้มันทำทำคนเดียว แล้วก็พูดคนเดียว ล็อกคนเดียวนะครับ คือว่าเราต้องหาตัวช่วยนะครับ เอาสว่านเจาะแล้วก็เอาน็อตสตูยึดล็อกแม่เหล็กจานไฟนะครับ แล้วก็โซนิกแล้วก็ตั้ง mark ได้ง่ายครับ ถ้าว่าแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ โซ่โซ่หย่อนมันธรรมดานะครับ เดี๋ยวมันกดลงไปแต่ตรงนี้เป็นปกติแล้วนะครับ แล้วก็คลิปนี้ส่งท้ายไปด้วยเท่านี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกๆคน ลองคลิปช้านะครับ สวัสดีครับ